สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ สุขุสุคนนะครับที่ให้เกียรตินะครับเข้ามานะครับ ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับพ่อๆกับอานนท์คือเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับการเตรียมการเตรียมงานนะครับ มือลอยกระทงเนาะพี่น้องนะครับก็ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องนะครับอยู่ตรงบริเวณนะครับ วัดดานเปลี่ยนพี่น้อง นะครับวันนี้กติภาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับ การเตรียมการเตรียมงานนะครับ บริเวณนะครับ ห้องน้ำของเฮาเนาะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ทางนะครับ วัดเพิ่นก็จัดสถานที่นะครับ เพื่อต้อนรับนะครับ การมาลอยกระทงนะครับ ของนะครับ พี่น้องนะครับ ชาวพุทธนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบเรียวๆนะครับ บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องนะครับ โหดน้ำเต็มตลิ่งเลยพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับ ทางวัดเพิ่นก็เตรียมสถานที่นะครับไว้ต้อนรับนะครับ คนมาลอยกระทงนะครับ พี่น้อง โอ้บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ มีฮอดไหใหญ่พี่น้องนะครับสิพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ มาเบิ่งไหใหญ่ก่อนพี่น้อง นะครับ ผู้ใด นะครับ เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็จะได้เห็นนะครับไหใหญ่ครับ อันนี้เป็นป่าเด้อพี่น้องนะครับ มันจะเป็นไหใหญ่พี่น้องนะครับ ไหใหญ่ลำน้ำมูลนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบเรียวๆนะครับ ในวัดในว่าพี่น้องนะครับ นะครับบรรยากาศดอกไม้พี่น้องนะครับ เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องนะครับ เห็นดอกไม้บ่นะครับ ดอกนะครับ ดอกกระดาษบ่หรือดอกหยังบ่ได้พี่น้องนะครับ ครับดอกไม้งามๆพี่น้องนะครับ บรรยากาศในวัดในว่านะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นนั่นนกฮูกพี่น้องนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ วัดทางว่านะครับ เพิ่นก็ได้เตรียมจัดเตรียมสถานที่นะครับ เป็นสะพานไม้นะครับร้อยใจนะครับ บ่แม่นร้อยปีบ่พี่น้องนะครับ สะพานไม้ เป็นสะพานไม้นะครับ
ลงคลิปอันนี้เนาะ
อืม
ออกจากสะพานเนาะ
นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องนะครับ บรรยากาศสายน้ำพี่น้องนะครับ บรรยากาศสะพานนะครับ สายน้ำนะครับก็ขอบบุญขอบคุณเด้อนะครับอีพ่ออีแม่บ้านเฮานะครับที่ให้เกียรติเข้ามานะครับ ติดตามและรับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับลูกกับหลานแน่นะครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป นะครับอันนี้ก็นกฮูกพี่น้องนะครับ ไปนกฮูกแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบเรียวๆพี่น้องนะครับบรรยากาศแบบสบายๆไปไผ่ปะ ครับเบิ้งนะครับ บรรยากาศการเตรียมการเตรียมงานนะครับผู้ใดอยากมาลอยกระทงเด้อนะครับ เจอกัน หัน พระอาจารย์ไปใส่ เอาผักตบออกมั้ง ครับเบิ้ง บรรยากาศไปน้ำกันพี่น้องนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศการเตรียมการเตรียมงานแล้วพี่น้องนะครับ งานลอยกระทงนะครับงานประจำปีนะครับ งานลอยกระทงงานประจำปีนะครับ บรรยากาศไปน้ำกันพี่น้องนะครับ บรรยากาศรอบวัดรอบบ้านะครับร่มรื่นพี่น้อง นะครับก็เป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องสู่ไปน้ำกันพี่น้องนะครับ ทุกยากสำใดก็อย่าปะอย่าทิ่มกันพี่น้องนะครับสู่ไปน้ำกันนะครับ บรรยากาศเตรียมการเตรียมงานพี่น้องนะครับลอยกระทงนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ วัดดานเกวียนของเฮานะครับมีงานมือใดน้นกับบลูคือกันแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศไปน้ำกันพี่น้อง บรรยากาศแบบสบายๆพี่น้องนะครับ บรรยากาศในวัดในว่านะครับ สะพานนะครับพันปีหมื่นปีนะครับสะพานลอยใจนะครับโมเมนต์ลอยปีพี่น้องนะครับ บรรยากาศ ข้างน้ำข้างในแหละพี่น้องนะครับไปไป บรรยากาศดีนะครับเตรียมการเตรียมงานนะครับ บรรยากาศ ในวัดในว่านะครับเฮ็ดแบบสดๆพี่น้องนะครับ เฮ็ดโบสถ์พี่น้องนะครับ นี่นะครับหู มีนกฮูบน้อยนะพี่น้อง
เอ้ยนี่ปลาหมอคางดำ
<laughs> หมอคางดำ
ปลาหมอคางดำ
เห็นอยู่บนพี่น้องปลาหมอนะครับ ปลาหมอคางดำพี่น้องนะครับอันนี้นกฮูบเด้อพี่น้องนะครับเห็นอยู่บ่ละนกฮูบ
อืม
นกกระแตแวดนะครับเดี๋ยวนนท์จะพาไปเบิ่งงัวน้อยนะครับสองโตนะครับ หน้าวัดนะครับ บรรยากาศแบบเรียวๆพี่น้องนะครับ
หลายปีที่สลา
บรรยากาศแบบสบายๆแล้วครับพี่น้อง ก็งัวหน่อยพี่น้องนะครับ งัวล้วนๆเด้อพี่น้องบ่มีควายมาปนดอกพี่น้องนะครับมีแต่งัวนะครับ งัวน้อยนะครับ ครับดากงัวหัวงัวพี่น้องนะครับงัวเถิกนะพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นแก้เกวียนแก้ไหแล้วพี่น้องนะครับ งัวเถิกบ่
เออ โคโรดอยู่ทางใต้
<laughs> งัวเถิกงัวแม่นะครับพี่น้องเบิ่งก่อน
อยู่ทางใต้
วายพี่น้องเสียกเทเลอร์อยู่พี่น้องนะครับงัวเถิกพี่น้อง ที่แรกนึกว่างัวแม่นะครับบ่แม่นพี่น้องนะครับงัวเถิกพี่น้อง ครับเบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันนะครับในวัดในว่านะครับก็ร่มรื่นนะครับ
อ๋อ
นะครับ
มีไห่ห่วงนั่นเนาะ
ไหน้อยก็มีพี่น้องนะครับไหใหญ่ก็มีนะครับ
อ๋อ
นะครับด้านเกียนของเฮานะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญน้ำเด้อพี่น้องนะครับ ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับ กล้าถ่ายให้แน่เดี๋ยว
ไอ้ที่ไหนที่ใต้ใหญ่
โอ้ซิงซ่าใหญ่ มามุกนี้มาพร้อมบันไพ่นะครับ นุ่มตามฝันนะครับ โอ้งามงามพี่น้องนะครับ
เนาะหนองห้องของงามเนาะ
โอ้เขียนโบราณพี่น้องเคยเห็นบ่ล่ะ ครับเขียนใหญ่เขียนโบราณนะครับโอ้ของโบราณหลายพี่น้อง นะครับเขียนยักษ์นะครับ คุณกระหลายพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องญาติหมากัดพี่น้อง นะครับทั้งคุณนะครับโอ้ไหกระหลายนะครับ
ปลาปลาคาร์ฟตัวใหญ่
ครับ
ถูกไหม ปลาอาจารย์
ปลาจาน พี่น้องนะครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเห็นอยู่บ่ล่ะ ปลาแตกแซวๆนะครับ นั่นก็เป็นเกวียนเป็นไหแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบสดๆนะพี่น้องนะครับ อากาศแบบสบายๆ นะครับ สุดท้ายนี่นะครับนนท์กับขอนะครับ สุดท้ายนี่นะครับนนท์กับขอขอบคุณขอบคุณเด้ออีพ่ออีแม่บ้านเฮานะครับที่ให้เกียรติเข้ามานะครับ ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอนี้ นะครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้ได้บุญกุศลได้หลายนะครับ คนกำลังเขามาเบิ่งก็ขอให้ได้บุญกุศลได้หลายเด้อพี่น้อง นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กับลูกหลานเด้อพี่น้องนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง